ชื่อสุพรเทียมประเสริฐค่ะ
สุพรเทียมประเสริฐค่ะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ เป็นกระดูกทับเส้นปวดเข่าติดขัดเรื่องการเงินค่ะ แท้งเด็กสองคนค่ะ กุมารไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
กุมารไม่มีรับขันไม่มีค่ะ
ท่านเทวดาเด็กทำแท้งยังอยู่หรือเปล่า
เด็กสองคนใช่ไหมท่านเอ๋ย
กุมารอีกหนึ่งใช่ไหม
กุมารไม่มีค่ะ
กุมารไม่มีค่ะ
มีแค่เด็กค่ะ
เด็กอย่างเดียวสองคนใช่แล้ว
ยังอยู่เลยนั่นแหละนะไปไปมามาอยู่หน้านี่แหละครับไม่ได้ไปไหนอยู่ด้วยตลอดแล
อ่าไปทับกระดูกเลยเหรอทับเส้นเลยเหรอ
อันยังว่าแหละท่านเอ๋ยมนุษย์เลยละเลยนั่นแหละหนอปล่อยทิ้งไปเนิ่นนานกันละพอดวงวิญญาณหนอก็อยู่นานแล้วสิแล
อ้าวอ้าวอ้าวการเงินติดขัดด้วยต้องการจะส่งให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
ต้องการค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
มาแล้วค่ะ
พร้อมเลยค่ะ
มาเลยอ่าท่านเทวดาเขาพร้อมจัดส่ง
สองคนสามสิบวันน่ะท่านเอ๋ย
โอเค
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ทราบค่ะ
มาได้ค่ะหลวงตา วันนี้เราเสียฟิวเลยเรามาที่สองนะ
ชายสองหรือชายหนึ่ง
หญิงกับชายค่ะ
หญิงกับชายค่ะ
อ่าอ่า ชื่อเลยลูก
หนูชื่อมินตาค่ะ
มินตราค่ะ
กับยงยุทธจ้ะ
ยงยุทธค่ะ
ยงยุทธกับบุญตาเหรอ
มินตรา
มินตา
ค่ะ กับยงยุทธค่ะ
ยงยุทธ อ้าวกินอะไรเลย
กินค่ะหลวงตา
ว่าไป
อยากกินก๋วยเตี๋ยวกินบะหมี่เกี๊ยวอย่างนี้ค่ะ
อ่าบะหมี่เกี๊ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวกินข้าวก็กินได้ค่ะหลวงตาข้าวผัดกะเพราไม่ใส่พริกนะคะ
อ่าจดแล้วจดแล้วไม่มีปัญหา
พอแล้วค่ะ
ดีมากน้ำหนมเซเว่น
ได้ค่ะแต่ขอนมเปรี้ยวหน่อยนะคะ
ได้
หรือไม่ก็มีเบอร์เกอร์หน่อยค่ะ
อ่านม
ค่ะ
อ่าอ่านมเปรี้ยวให้เขาหน่อยหนึ่ง
เบอร์เกอร์
อ้าวเรียบร้อยชุด
ช่วยเหรอคะหลวงตาชุดเด็กนักเรียนได้ไหมคะ
จ้า ชุดนักเรียนนะ
ชุดนักเรียนค่ะ
ค่ะ ชุดเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย
อ่าอ่าอ่า
แต่ในนั้นจะต้องมีหนังสือเรียนหนังสือด้วยค่ะ
มีกระเป๋าให้เขาหน่อยสมุดหนังสือตามนี้
อ่า
และในนั้นต้องมีอมยิ้มด้วย
อมยิ้ม
มีอะไรนะ
อมยิ้มค่ะ
อมยิ้มอ่ะ
อมยิ้มอ่าอ่าอมยิ้มให้เขาหน่อยหนึ่ง
อมยิ้มเขาเรียกว่าแท่งค่ะไม่เรียกว่าหน่อยนึงอ่ะ
อ่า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  ปล่อยสัตว์เลย
ปล่อยค่ะหลวงตา
เอาอะไร
ปล่อยกบสามตัว ปล่อยปลาไหลสี่ตัวพอแล้วค่ะ
กบสามปลาไหลสิบ
อ่า สังฆทานหนึ่งชุดตามนี้
จ้า หลวงตาในกระเป๋าแอลกอฮอล์ด้วยนะแล้วก็ทิชชู่เปียกด้วย
<laughs>
แอลกอฮอล์กับทิชชู่เปียกค่ะ
เอ่อไปป้องกันเชื้อโรคเหรอ
จ้า
อ่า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 อนามัยตามนี้
จ้า
ไปได้
ไปแล้วเหรอ
เขาก็จัดแล้วนี่ใช่ปะ วันไหน
เริ่มเลยค่ะ
หลวงตาก่อนจะไปขอเช็คก่อนนะ
เริ่มวันอังคารได้ไหมคะ เพราะพรุ่ง
เช็คว่าอะไร
ว่าของครบไหมคะ
นี้ต้องไปซื้อของก่อน
อ่าเช็คให้มันหน่อยเจ๊อ่ะ
เอาอะไรนะคะ
ของครบไหมอ่ะ
ของครบ
อ๋อของมี
นี่
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวผัดกะเพราไม่ใส่พริกเบอร์เกอร์ แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ มีชุดนักเรียนชายหญิงอย่างละหนึ่ง แล้วก็มีรองเท้าเครื่องเขียน อมยิ้มแอลกอฮอล์ทิชชู่เปียก
แล้วปล่อยชาดักสังฆทานยังไม่เห็นพูดถึงเลย
อ่ะ
ปล่อยสังฆทานหนึ่งชุด ปล่อยปลาไหลสิบตัวกบสามตัวค่ะ
อ๋อตกลงแล้วทุกคนต้องแบ่งกันเหรอหลวงตา
<laughs>
เราจะต้องมีความสามัคคีกัน
การแบ่งคือการสามัคคีเหรอหลวงตา
ใช่แบ่งกันจะได้มีเมตตาตามนี้ไปได้
วันอังคารค่ะ
อ๋อ ไปได้แล้วเหรอคะ
ไปได้แล้วบ๊ายบาย
จ้ะ ไปนะหลวงตาหลวงตาแล้วไปเรียนโรงเรียนอะไรอ่ะ
จ้าไป โรงเรียนอ่าโรงเรียนดีหน่อยแล้วกันไม่ต้องโรงเรียนวัดก็ได้โรงเรียนเอกชนตามนี้
ขอโทษนะคะ
เออ